สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำแกงเลียงนะคะทุกคนมีผักของเรา นี่มีบวบมีผักชายา มีผักหวานนะคะ แล้วก็นี่ใบแมงลัก อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะทุกคน เห็ดไข่บานเฮ้า เหลือถุงเดียวถุงสุดท้ายแล้ว ใส่ลงไปด้วย นี่ ฟักทอง แล้วก็ข้าวโพดต้มแล้วก็มีมะละกอดิบหน่อยนึงนะคะทุกคน อยู่ในตู้เย็นมีอะไรขนมาใส่ให้หมดเลย ใส่เกลือดำลงไป อันนี้วันนี้เราจะใส่เกลือดำเพราะว่าเขาบอกว่าในพริกแกงเขาใส่กะปิเนาะ เกลือดำเขาจะกลิ่นเขาจะแรงนิดนึง น่าจะใช้ได้อยู่ พริกแกงเราก็จะมีกระชายนะคะ พริกแกงเลียงเนาะ มีกระชาย มีพริกไทย แล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็พริกใส่ไป2 เม็ดเอง กลัวเผ็ด <laughs> พริกขี้หนู พริกบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ พริกขาวๆเนี่ย ใส่ไป2 เม็ด น่าจะเผ็ดอยู่นะ เราจะทำต้มมันนี้ให้เปื่อยก่อน ฟักทองให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่บวบใส่ผักชายาลงไปนะคะทุกคน หอมและหอมพริกแกงแล้ว ฟักทองน่าจะใช้ได้แล้วนะทุกคน เราก็จะใส่ อันนี้เป็นบวบหอม ที่สวนของเราเอง ใส่บวบหอมใส่ผักชายาลงไป อันนี้เป็นผักริมรั้วทั้งหมดเลยนะคะ ที่ซื้อก็จะมีฟักทอง <laughs> ปลูกทีไรได้กินยอดทุกทีเลย ก็เลยต้องซื้อกินก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้ยิ่งปลูกยากเลย ช่วงนี้ฝนยังไม่หยุดเลย เอาน้ำหมดแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้มให้บวบของเรานิ่มก่อนนะคะ เราจะใส่ใบแมงลักลงไปทีหลัง หอมมากมาย สุดยอด เอาละค่ะ มันจะใช้ได้แล้ว นี่ใส่แมงลักลงไป มีดอกชมจันทร์ใส่ลงไปหน่อย <laughs> มีอะไรในตู้นะคะ จับใส่หมดเลย อันนี้ใส่ได้หมดเนาะ กินได้หมด กินได้หมดนะคะทุกคน หอมๆเลย แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย ใครที่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะทุกคน เพิ่มความหวานให้เขานิดนึง เพราะว่าเขาจะออกรสชาติหวานหน่อยๆเนาะ แกงเลียงนะคะทุกคน เอาละค่ะ ไปทานกันได้เลย ทีนี้หอมอร่อยมาก ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยค่ะ phen khemmarat ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน